สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะต้องบอกว่าน้ำส้มเอาเสื้อสวยๆนะคะ เนื้อใส่สบายนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อฝ้ายนะคะ แล้วก็งานปักมาฝากอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูตรงคอก่อนที่จะใส่ไม้นะคะ ตัวนี้เป็นคอจีนนะคะ คอจีนแล้วก็มีกระดุมจีนด้วยนะคะ ปิดไม่ให้มันอ้านะคะ แล้วก็มีการเจาะหยดน้ำนะคะ เพื่อให้ไม่ดูตันจนเกินไป ยังพอดูแบบว่าอ่อนหวานดูสวย ถ้าเกิดปิดหมดเลยเนี่ย โอ้ดูตันมากแม่ไม่ได้ไม่ได้นะคะ ต้องเจาะสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่โป๊นะคะ ไม่โป๊เจาะเล็กน้อยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอจีน คอโอบตั้งนะคะ แล้วก็กระดุมจีนให้นะคะ ขออนุญาตใส่ไม้นะคะ เดี๋ยวพอใส่ไม้ปุ๊บคอมันจะแบบไม่ มันจะไม่ทรงไม่สวยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อฝ้ายค่ะ เป็นเนื้อฝ้ายความยาวอยู่ที่ประมาณคุมสะโพกนะคะ free size นะคะ มีไซส์เดียว free size ตัวนี้ใส่ได้ถึง สี่สิบสี่ นะคะ อกจริงไม่เกิน สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ก็เนื้อเป็นเนื้อฝ้ายใส่สบายมากๆ ระบายอากาศได้ดีนะคะ เพราะว่าน้ำส้มไม่ชอบเลยแบบว่าใส่เสื้อผ้าที่มันร้อนๆเนาะ น้ำส้มก็เลยคัดแต่แบบว่าเสื้อที่ใส่สบายมาให้เลยนะคะ ใส่สบายมาให้นะคะ นานๆทีจะมีสีขาวมานะคะ คิดว่าคงชอบกันนะคะ ตัวนี้เดินเทปลูกไม้ทั้งตัวค่ะ เดินเทปลูกไม้ให้ทั้งตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็มีงานปักให้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ งานปักหวานๆนะคะ สวยหวานนะคะ ตามสไตล์ร้านลูกไม้วิภาของเรานะคะ ตรงแขนก็มีงานปักให้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีนะคะ เดี๋ยวหยิบสีอื่นให้ดูนิดนึง อ่าค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูงานลายปักนะคะ ลายปักเนี่ยจะปักเหมือนกันทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ปักแบบว่าสีเดียวกัน ปักลายเดียวกันทุกสีนะคะ ลายปักจะเป็นช่อดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะกระดุมจีนสวยนะคะ ก็ก็มีหยดน้ำน้อยๆ รับรองว่าไม่โป๊นะคะ เดินเทปลูกไม้ ดูรายละเอียดเทปลูกไม้นะคะ เดินเทปลูกไม้ให้นะคะ เป็นแบบว่าสไตล์แบบเป็นตารางเป็นตารางช่องๆนะคะ แล้วก็แต่ละช่องคือปักงานช่อดอกไม้ให้ มีหลายสีด้วยงานปักของเรานะคะ แบบว่าดูแพงมาก อันนี้มาดูแขนนะคะ แขนก็อันนี้เดี๋ยวใครชอบรีดเหลี่ยม แบบนี้ก็รีดแบบนี้ใส่ได้ หรือถ้าไม่ชอบก็เอาหมอนแขนใส่เข้าไปรีดกลมๆนะคะ ก็จะเห็นงานปักแบบนี้เลยนะคะทั้งด้านหน้า ด้านหน้าแขนก็เห็น ด้านหลังแขนก็เห็นงานปักนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ ปักดูลาย ดูลายนะคะ ดูลายได้สวยมากนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดสี่สีเดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะรุ่นนี้ตัวแรกนะคะสีขาวถ้าใครชอบตัวนี้นะคะรหัสอยู่ด้านบนค่ะโทรมานะคะแล้วก็แจ้งรหัสด้านบนนี้แล้วก็แจ้งสีสีนี้สีขาวค่ะสีขาวถามว่าโป๊ไหมอ่ะน้ำส้มให้ดูน้ำส้มไม่ได้ใส่เสื้อทับนะคะเห็นเสื้อในไหมเอ่ยนะคะประมาณนี้นะคะไม่โป๊นะคะไม่โป๊นะเสื้อไม่ได้บางขนาดนั้นนะคะตัวนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีอื่นให้ดูนะคะ สีที่สองนะคะเป็นสีชมพูสวยหวานสดใสมากนะคะแน่นอนน้ำส้มชอบสีนี้ <laughs> มันสดใสมากจริงๆนะคะรับกับลายปักดอกไม้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะอ่ะละค่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดให้ดูใกล้ๆนะคะว่าสีชมพูเนี่ยปักแล้วเป็นยังไงปักแล้วสวยหวานมากนะคะรับกับกระดุมจีนสวยหวานมากคออย่าอย่าอย่าอันนี้มันนะอ่ะคอมันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวไมค์มันจะทำให้มันล้าง อ่ะ ดูรายละเอียดตรงส่วนอื่นนะคะงานเทปลูกไม้ใดๆนะคะเดินเส้นด้วยสวยเก๋มากนะคะแล้วก็มีงานปัก แบบนี้นะคะ สีชมพูค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ เลิศสีหวานมากนะคะสวยชอบจังเลยตัวนี้นะคะ อุ้ยตายเดี๋ยวแอบลำเอียงหรือเปล่าเดี๋ยวอีกสามสีขายไม่ได้ สวยทุกสีค่ะน้ำส้มเลือกมาเองกับมือสวยทุกสีค่ะอะค่ะตัวนี้ free size ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ free size นะคะใส่ได้ถึงอกสี่สิบสาม สี่สิบสี่กว่าคับไปนิดนึงนะคะประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามนะคะอกประมาณนั้นนะคะรหัสอยู่ด้านบนค่ะชอบสีชมพูนะคะแจ้งรหัสด้านบนแล้วก็สีชมพูได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีที่สองก็ไอ้สีที่สามกับสีที่สี่ให้ดูนะคะ ชอบจังเลยอ่ะ สีที่สามนะคะคุณแม่คะสีฟ้าค่ะสีฟ้าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นฟ้าที่มีความเข้มนิดนึงนะคะเป็นสีฟ้าเข้มแต่ก็มันก็คือให้อารมณ์สดใสเนาะให้อารมณ์สดใส summer นะคะแต่ต้องเรียนว่าเป็นสีฟ้าเข้มนะคะตัวนี้เป็นฟ้าที่เป็นฟ้าเลยนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ตัดกับลายปักลายดอกไม้ได้อย่างสวยงามนะคะใครสาวกสีฟ้าชอบสีฟ้าจัดจัดได้จัดเลยนะคะใส่ทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ถ่ายรูปได้เด่น เด่นนะคะแม่ขาเด่นแบบว่าจะโพสคุณนายแบบไหนท่าไหนใดๆสวยหมดนะคะรุ่นนี้สวยจริงสวยแล้วก็ดูแพงด้วยนะคะแต่ราคาไม่แรงค่ะ ให้ดูนะคะด้านด้านข้างนะคะก็จะเห็นดอกแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเห็นแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะอ่ะตรงนี้มันมีมันมีแบบว่าอันนี้นะคะแต่ว่าอ่ะปิด ใส่ไม้แป๊บหนึ่ง สวยสีนี้ก็สวยนะคะเอามาสี่สีสวยทุกสี สวยทุกสีแล้วแต่ชอบเลยนะคะรุ่นที่เป็นฝ้ายสองเนี่ยต้องบอกว่าคุณแม่บางคนรับสองสีสามสีสี่สีก็มีนะคะชอบหลายสีรับไปเลยหลายสีนะคะครบสี่สีน้ำส้มลดให้จริงๆนะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงสีที่สี่นะคะสีปิดคลิปนะคะต้องบอกว่าน้ำส้มเห็นเสื้อตัวอย่างเนี่ยสีนี้เป็นสีแรกแล้วก็ ตกลงเอาเลยทำเลยนะคะสีนี้สวยจริงๆคือเป็นคนชอบสีสันสดใสนะคะ เห็นสีนี้เป็นสีแรกแล้วก็ว้าวมากสีนี้ถ้าใครเป็นสาวกสีม่วงเนี่ยต้องชอบมากๆแน่ๆเลยตัวนี้เป็นม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เป็นสีม่วงที่ย้อมออกมาแล้วสวย ปกติย้อมออกมาแล้วแบบถ้าย้อมไม่ดีนะแบบมันจะดูแบบ เออแบบไม่สวยเลยนะคะ จะดูมืดไปจะดูอะไรไปไม่สวยแต่ว่าตัวนี้ย้อมออกมาแล้วสีสวย นะคะตัวนี้เป็นสีม่วงเปลือกมังคุดที่ใส่แล้วไม่มืดขนาดนั้นนะคะยังคงเป็นม่วงแล้วก็สีม่วงเป็นตัวแทนของความแบบหรูหราเนาะอย่างที่เคยคุยกันไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ให้อารมณ์นั้นจริงๆตัวนี้ก็ให้อารมณ์แพงให้อารมณ์หรูหรานะคะ ขับกับลายปักคือด้วยเนื้อสีผ้าเขาที่ค่อนข้างเข้มเนาะแล้วก็ตัดกับลายปักเนี่ยทำให้ลายปักนะดูโดดเด่นขึ้นมานะคะดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ดูชัดดูสวยสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ชอบมากเอามาปิดคลิปเลยนะคะ อยากจะบอกว่าสต็อกมีไม่เยอะนะคะไม่ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆนะคะจากจากเอ่อฝ้ายสองเนี่ยสต็อกมีแค่ประมาณสามสิบตัวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะน้ำส้มไม่เติมของน้ำส้มจะเป็นคนชอบเอาของใหม่มาเรื่อยๆไม่เติมของนะคะ ก็ถ้าใครชอบรุ่นนี้รหัสอยู่ด้านบนนะคะโทรมาที่ด้านบนขวามือแจ้งรหัสด้านบนซ้ายมือนี้นะคะแล้วก็แจ้งสีนะคะรับกี่ตัวรับสองตัวสามตัวสี่ตัวมีส่วนลดให้ค่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเนื้อเป็นเนื้อฝ้ายแล้วก็เป็นงานปัก ให้ดูให้ดูความเทปลูกไม้ให้ดูความแบบว่าดูดูดูแพงดูแบบดูแพงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูงานกระดุมสวยนะคะให้ดูลายปักให้ดูลายปัก สวยนะคะ รับกันนะคะ พอดีเลยทั้งตัวและแขน ดูแบบว่าให้ไปเยอะๆขนาดนี้ ถ้าขึ้นห้างแตะหลักพันแน่นอนนะคะ ถ้ามีหน้าร้านเปิดหน้าร้านน้ำส้มขายเป็นพันเก้าร้อยแปดร้อยก็แน่นอน แต่อันนี้น้ำส้มไม่มีหน้าร้าน น้ำส้มลดต้นทุนตรงนั้น เอามาเป็นส่วนลดให้คุณแม่ๆนะคะ ตัวนี้น้ำส้มให้ไปในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท หกร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตบวก ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไม่แพงเลย รวมค่าส่งแล้วไม่แพงเลยจริงๆนะส้มบอกเลยว่าไม่แพง คือถ้าแบบว่าคุณแม่ไปซื้อหน้าร้านเนาะ บวกแน่นอน แปดร้อยเก้าร้อยนู่นแหละนะคะ จริงๆ น้ำส้มให้เท่านี้แหละนะคะอ้อน้ำส้มขอฝากไว้นิดนึง ถ้าเป็นงานเสื้อที่แบบสีเข้มประมาณนี้นะ คือน้ำส้มยังไม่เคยลองซักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาเสื้อแม่เนี่ยเอาไปซัก นะคะ เผื่อบอกเผื่อไว้นะคะ ว่าครั้งแรกน้ำแรกอาจจะมีสีตกนิดนึงนะคะ คุณแม่อาจจะต้องแยกซักในครั้งแรกนะคะ อาจจะมีสีตกนะคะ อันนี้บอกไปก่อนเนาะค่ะ เชียร์ทุกสี มีสีขาว สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วงเปลือกมังคุด รหัสด้านบน หกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่แพง confirm ว่าไม่แพง ถูกสุดๆนะคะ ดูงาน ดูงานและปักขนาดนี้ เดินเทปลูกไม้ผ้าฝ้ายเนื้อดี ที่สุดแล้วนะคะ เชียร์ รับเถอะนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุน ขอบคุณที่เมตตานะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รักร้านลูกไม้วิภานะคะ น้ำส้มสัญญาว่าจะเอาของสวยๆมาฝากนะคะ พยายามจะมาบ่อยๆทุกๆวันนะคะ คุณแม่ <laughs> ก็อุดหนุนหนูให้เคอรี่ไปหาคุณแม่หน้าบ้านทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ